ได้ดูคลิปวิดีโอสั้นๆนะ มันมี หนูกับลูก ออกมาหากินอยู่ข้างพงหญ้า แล้วก็จู่ๆก็มี งูเนี่ยนะ งูตัวใหญ่ด้วย สีดำเลยไม่รู้ว่างูเห่าหรือเปล่า มันก็มาคาบลูกหนูไป แล้วก็เลื้อยเข้าไปในพงหญ้า แต่ไม่ทันจะถึงพงหญ้านะ แม่หนูมันก็ เรียกเข้าไป หาทางช่วย ลูกหนู มันทำยังไงรู้ไหมมันก็ ไปกัดที่ หางนะขดหางของ งูตัวนั้นนะ งูมันก็เจ็บนะ ทีแรกมันก็ อดทนนะมันก็พยายามที่จะ เลื้อยต่อไปโดยมีลูกหนูอยู่ในปากนะ แต่แม่หนูก็ไม่ลดละความเพียรพยายามนะก็กัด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 จนกระทั่ง ตัว งูเนี่ยนะมันก็ ปล่อยนะ ลูกหนู แล้วก็หันมา จะเล่นงานตัวแม่หนูนะแม่หนูก็ หาทางหลบหลีกนะ เสร็จแล้วงูมันก็ไปคว้า ลูกหนูใหม่ แม่หนูก็ไม่ยอมนะกัดกัดกัดนะจนสุดท้าย งูยอมแพ้นะก็ต้องวางลูกหนูลง และตัวมันก็เลื้อยเข้าพงหญ้าไปเลย อันนี้เขาก็เชื่อถึงความรักของแม่นะ ที่รักลูกมากนะ งูตัวใหญ่นะ หนูก็ไม่กลัว แต่ที่จริงมันไม่ใช่เป็น สิ่งแสดงความรักของ แม่เท่านั้นนะ เพราะว่าถึงแม้จะเป็นสัตว์ต่างพันธุ์เนี่ย เหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้เนี่ยก็มีนะ หลวงพ่อเขียนเคยเล่า ตรงศาลาไก่เนี่ยมันมีงูสาที่เป็นงูตัวใหญ่ บางคนก็นึกว่าเป็นงู จงอางนะแต่ว่าที่จริงมันไม่ได้มีพิษร้ายอะไร คราวนึงก็ จับหนูได้นะ มันก็เลื้อยนะเข้าป่า จู่ๆนะมีกระรอกตัวหนึ่ง นะลงมาเลยนะลงมาจากต้นไม้เนี่ย มาทำอะไรรู้ไหม มากัดหางงูนะ พยายามกัด ส่งเสียงแก๊ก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 แล้วก็กัด ไอ้งูมันก็ทีแรกก็ไม่ยอมปล่อยหนูนะ กระรอกก็ไม่ยอมนะ กัดอยู่นั่นแหละจนกระทั่งสุดท้ายงูมันก็ต้องยอมปล่อยหนูแล้วหันมาเล่นงาน กระรอกก็หลบหลีกนะ พยายามที่จะไม่สู้ด้วยนะ วิ่งไปที่ทางขนดหางของงูนะ ไอ้งูจุดอ่อนของมันเนี่ยคือหางนั่นแหละเพราะว่า มันไม่สามารถที่จะ เรียกว่าแหวงนะ กัดสัตว์ที่อยู่ตรงปลายหางของมันได้ สะดวกนะ อันนี้หนูเนี่ยนะมันก็ถูกงูคาบนะมันก็หมดแรงนะก็ ไม่มีแรงก็นอนอยู่นั่นแหละ งูมันก็พยายามจะไปคาบหนู นะแต่ว่า กระรอกก็พยายามที่จะดึงความสนใจจากงูนะ ก็หาทางที่จะกัดอยู่นั่นแหละสุดท้ายเนี่ยงูมันก็ยอมแพ้นะ งูยอมแพ้นะ เข้าป่าไป นะส่วนหนู ก็รอดตายนะ อันนี้มันแสดงเห็นนะว่าความรักเนี่ย ความเสียสละมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะระหว่าง แม่กับลูกเท่านั้นนะ แม้กระทั่งสัตว์ต่างพันธุ์เนี่ย กระรอกนะกับหนูนี่มันก็ คนละชนิดพันธุ์กันเลยนะ แต่ว่าอาจจะคุ้นเคยกันก็ได้นี่เราไม่รู้นะ แล้วหลวงพ่อพอท่านเล่าเรื่องนี้เนี่ยท่านก็บอกว่าคนเราเนี่ย มันจะเสียสละปานนี้ไหมนะ จะกล้าที่จะช่วย เพื่อนหรือคนแปลกหน้าที่กำลังตกทุกข์ได้ยากหรือเปล่า แต่สัตว์เนี่ยนะมันมี ตรงนี้นะ นั่นจะเรียกว่า สัตว์เนี่ยมีความเมตตานี่ก็ไม่ผิดเราจะไปคิดว่าเมตตานี่มันมีเฉพาะกับมนุษย์นะ สัตว์นี่มันก็มี ความรักระหว่างเพื่อนต่างพันธุ์นะ อันนี้มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะ ไก่กับเป็ดนะ หรือว่าแม้แต่หนูกับแมวนะมันก็ยังมี แต่ภาพที่ ได้เห็นหรือว่าที่หลวงพ่อท่านบรรยายเนี่ย ถ้ามองให้ดีๆเนี่ยมันไม่ได้ สะท้อนเห็นถึงความรักความเสียสละระหว่างสัตว์ต่างพันธุ์เท่านั้นนะ มองให้ดีมันก็เป็นธรรมะได้เหมือนกัน ไม่ใช่ธรรมะเกี่ยวกับเมตตาธรรมเท่านั้นนะ เราจะเปรียบ หนูนะเหมือนใจนะเหมือนใจเรา ส่วนงูเนี่ยก็อาจจะเป็นกิเลสก็ได้ กิเลสเนี่ยหรือว่าความหลง ความฟุ้งซ่าน ความโกรธความเศร้าเนี่ย บ่อยครั้งมันก็คาบจิตเราไป นะเราสังเกตไหมเวลาเราเป็นทุกข์เวลาเราเศร้าโศกในจิตเราไม่รู้ไปไหน นะมันโดนความโกรธมันโดนความเศร้ามันโดนอารมณ์ที่เป็นอกุศลที่คาบไป แต่สิ่งที่จะช่วย จิตของเราได้ในภาวะ ที่เป็นอันตรายนั้นเนี่ยนะ ก็คือความรู้สึกตัว กระรอกที่เขาไปกัด งูเนี่ยนะ มันเปรียบได้กับความรู้สึกตัวนะ ความรู้สึกตัวเนี่ย มันสามารถจะช่วยจิตใจของเราให้พ้นจากความทุกข์ความโศกความเศร้าหรือว่าอันตรายได้ ไออาการเหล่านี้เนี่ยความโศกความเศร้าเนี่ยผู้เจ้าเรียกว่าอันตรายที่ปกปิดนะ อันตรายมีสองอย่างอันตรายที่เปิดเผยกับอันตรายที่ปกปิดอันตรายที่เปิดเผยก็เช่น สัตว์ร้าย ภัยธรรมชาติ คนที่ปองร้าย รถยนต์ที่กำลังพุ่งชนนะเนี่ยเรียก สมัยโน้นไม่มีนะแต่ว่าเปรียบได้ สมัยนี้ก็คืออันตรายที่เปิดเผย คือเห็นตัวนั่นแหละ แต่อันตรายที่ปกปิดก็คือไอ้อกุศลที่มันเกิดขึ้นในใจความถือตัวมานะนะโลภะโทสะราคะพวกนี้ รวมทั้งความโศกความเศร้าความท้อแท้พวกนี้มันเป็นอันตรายที่ปกปิด มันเกิดขึ้นกับเราเกิดขึ้นกับใจเราทีไรเล่นงานใจเราทีไรเนี่ย ก็ทุกข์กินไม่ได้นอนไม่หลับ บางทีก็ถึงกับท้อแท้หดหู่ ไม่อยากอยู่อยากตาย นะฆ่าตัวตายเพราะความท้อแท้หดหู่เศร้าโศกเสียใจก็เยอะ ไอ้พวกนี้เนี่ยถ้าเปรียบไปก็เหมือนกับว่าใจเหมือนกับหนูเนี่ยมันกำลังจะถูกงูเนี่ยฆ่าไปแล้ว นะ แต่ว่า กระรอกเนี่ยนะ มันคือความรู้สึกตัว ที่สามารถจะ ช่วยใจของเราเนี่ยให้พ้นจากอันตรายได้ ใหม่ๆเนี่ยความรู้สึกตัวถ้ายังน้อยอยู่นะ มันก็เหมือนกระรอกนะตัวเล็กๆที่ยัง กัดขนกหางของงูได้ไม่เท่าไหร่กัดได้นิดหน่อย งูนี่ไม่สนใจเลย แต่ถ้าเกิดว่ากระรอกตัวใหญ่ๆนะหรือว่ากระรอกนี่ไม่ทิ้งความเพียรกัดอยู่เรื่อยๆกัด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 เนี่ยนะ สุดท้ายงูมันก็ต้องยอมนะ งูมันก็ปวดนะ แล้วงูมันก็ต้องยอมต้องคายหนูทิ้งนะ ไอ้กิเลสก็เหมือนกันนะความเศร้าโศกความเสียใจเนี่ยถ้ามันมีความรู้สึกตัวเข้ามาช่วยเนี่ย นะ กิเลสเหล่านี้ถ้ามันมีความรู้สึกตัวเข้ามาเนี่ย ความรู้สึกตัวจะเข้าไปจัดการกับกิเลสเหล่านี้ นะ ทำให้มันต้องคายนะต้องคายใจของเราออกมานะ หน้าที่ของเราคือว่าพยายามที่จะมีหรือสร้างไอ้ความรู้สึกตัวนี้ให้มากขึ้นเรื่อยๆมันสามารถจะช่วยให้จิตใจของเราพ้นจากอันตรายได้ นะ ที่จริงแล้วเนี่ย ผู้เจ้าตรัสไว้ชัดเลยนะ บุคคลเมื่อมีความรู้สึกตัวอยู่ กุศลธรรมใดที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น อกุศลธรรมใดที่เกิดขึ้นแล้วก็ย่อมดับไปนะ เมื่อบุคคลมีความรู้สึกตัวอยู่นะความรู้สึกตัวนั้นย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่ เพื่อความตั้งมั่นนะ ไม่เลอะเลือนไม่อันตรธานแห่งสัจธรรม นะ พอมันเกิดขึ้นทีไรนะ ไอ้ความหลงมันก็ ต้องยอมแพ้ไป ปรากฏขึ้นทีไรความโศกความเศร้า ความเครียดแค้นพยาบาทก็เลือนหายไป นะ แต่ใหม่ๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเลือนหายไปเร็วนะ มันก็เหมือนกับงูนะที่มันยังคาบ นะคาบหนูเอาไว้ นะ ไอ้กระรอกนี่ก็ต้องกัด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 อยู่นั่นแหละนะ กัดจนกระทั่ง งูนี่มันยอมแพ้นะ งูนี่มันไม่มีมือเหมือนคนเรานะ ถ้าไม่มีมือสองข้างเหมือนเรานะมันมือหนึ่งอาจจะคาบหรืออาจจะจับหนูเอาไว้ นะ อีกมือหนึ่งก็อาจจะ ใช้จัดการกับ กระรอกที่มาเล่นงานก็ได้ หรือถ้ามันมีปากอยู่สองปากเนี่ยปากหนึ่งก็คาบ หนูเอาไว้ปากหนึ่งก็แว้งนะเข้ามา งับมากัดกระรอกแต่ว่า มันมีได้ปากเดียว นะ จิตใจเราก็มีได้อารมณ์เดียวนะ จิตใจเรารับได้อารมณ์เดียว นะถ้าจิตใจตอนนั้นเนี่ย กำลัง จับอะไรบางอย่างอยู่ อาจจะนึกถึงอะไรบางอย่างอยู่ มันก็ จะให้มันปล่อยเนี่ยนะ ก็ต่อเมื่อเอาความรู้สึกตัวเข้ามาแทนที่ นะ ถ้าความรู้สึกตัวเกิดขึ้นกับใจเมื่อไหร่ ก็เหมือนกับมือเนี่ยถ้ามีมือเดียว เราจับอะไรไว้เราก็ต้องวางสิ่งนั้นไว้ก่อน มือจับโทรศัพท์อยู่นะแต่ว่ามีอาหาร อยู่ข้างหน้าเราอยากกินอาหารก็ต้องวางโทรศัพท์ เพื่อจับช้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสร้างกุศลธรรมขึ้นมาในใจ นะ จิตเนี่ยพอมัน รับรู้ได้หรือว่า กำหนดอยู่กับกุศลธรรมเนี่ย หรือแม้แต่สิ่งที่เป็นกลางๆเช่นลมหายใจเช่นมือที่เคลื่อนไหว เท้าที่เดินเนี่ยนะ มันก็ต้องวางอารมณ์อื่น ไอ้ความคิดในเรื่องเกี่ยวกับอดีต นะความกังวลเพราะนึกถึงเหตุการณ์ในอนาคต ไอ้พวกนี้เนี่ยใจมันต้องวางทันที นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเมื่อเราพยายามสร้างความรู้สึกตัวไว้เนี่ยมันก็เป็นหลักประกันนะว่า จิตใจของเรานะจะปลอดจากอันตราย จะไม่มี อันตรายใดที่จะมาครอบงำจิตใจหรือว่า จิตใจของเราก็จะไม่ไปยึดอะไรที่มันเป็นโทษ ไม่ไปจับฐานร้อนๆนะไม่ไปกำ เศษแก้วในมือหรือว่ามีดโกนในมือมันจะวาง นะเพราะว่ามีอย่างอื่นเข้ามาแทนที่ นะ แล้วก็เตรียมรับพร